สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นสถิติดับสนิทนะครับผม หลักร้อยนะครับผมจากทั้งหมด สี่สิบสาม งวดนะครับผม สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะครับงวดนี้นะครับผมก็ ผมจะทำย้อนหลังแค่ สิบ งวดนะครับผมก็ สูตรทั้งหมดที่เรามีไม่ยังไม่เคยหลุดนะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็หลุดก็จะเหลือนะครับหลักร้อยหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่งวดนะครับผมจากที่ยังไม่เคยหลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดไปแล้วนะครับจากห้าเหลือสี่นะครับผมก็จะเอามาให้ดูกันว่ามันเป็นตัวเลขอะไรนะครับผม ก็มาดูนะครับ นะครับก็ สิบหก สิงหานะครับผม สิบหก สิงหานะครับออก แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับผม แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็หลักร้อยเป็นเลขแปดนะครับผมมาดูในส่วนของ เลขดับของเรานะครับ เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับผมก็ นะครับ ห้าศูนย์ นี้ก็ดับนะครับผม ก็หนึ่งกันยานะครับผมก็มีเลขดับก็คือ หนึ่ง สี่ สาม หก แปด นะครับผม หนึ่ง สี่ สาม หก แปด นะครับออก เก้า เก้า เจ็ด หลักร้อยเป็นเลขเก้านะครับก็คือจำนวนดับนะครับก็ดับสนิทนะครับผม สิบหก กันยานะครับผม เลขดับของเรา สี่ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ สี่ เจ็ด สาม หก สอง นะครับออก ศูนย์ แปด สาม หลักร้อยเป็นเลขศูนย์นะครับผมก็ดับสนิทนะครับในกลุ่มของ เลขดับนะครับ หนึ่ง ตุลานะครับผม หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ ห้า นะครับผม หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ ห้า นะครับผม ก็ในกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขดับนะครับออก แปด เก้า สาม นะครับหลักร้อยเป็นเลขแปดนะครับในกลุ่มนี้ดับสนิทนะครับผม สิบหก ตุลานะครับ สี่ สี่ สอง แปด สาม นะครับ สี่ สี่ สอง แปด สาม นะครับออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับหลักร้อยเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับของเราดับสนิทนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมหนึ่งพฤศจิกายนก็ หก ศูนย์ หก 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 นะครับ หก ศูนย์ หก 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 ก็คือสองตัวเลยหกกับศูนย์ดับสนิทนะครับผมออก สี่ ศูนย์ สี่ นะครับผมก็ หลักร้อยเป็นเลขสี่นะครับเลขดับของเราดับนะครับ และก็สิบหกพฤษภานะครับผมสี่สองเก้าศูนย์สามนะครับสี่สองเก้าศูนย์สามนะครับออกหกหกหนึ่งนะครับหลักร้อยเป็นเลขหกนะครับในจำนวนนี้ดับสนิทนะครับผม ก็หนึ่งธันวานะครับห้าแปดสามสองห้านะครับห้าแปดสามสองห้านะครับออกเก้าเก้าสี่นะครับผมหลักร้อยเป็นเลขเก้านะครับกลุ่มนี้ดับนะครับผม สิบหกธันวาครับผมเจ็ดเจ็ดห้าแปดหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดห้าแปดหนึ่งนะครับออกสามศูนย์สามนะครับหลักร้อยเป็นเลขสามนะครับกลุ่มนี้ดับนะครับผม แล้วก็สามสิบธันวานะครับก็ เจ็ดเก้าหกศูนย์สองนะครับเจ็ดเก้าหกศูนย์สองนะครับออกหกสองแปดนะครับก็ สูตรนี้หลุดหนึ่งสูตรนะครับผม นะครับ ยังเหลือสี่สูตรนะครับผมก็ สูตรนี้หลุดนะครับผม ไม่เข้านะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของสิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับผม เจ็ดแปดสองแปดแปดนะครับผม เจ็ดแปดสองแปดแปดนะครับนะครับ ก็ โดยปกติแล้วสูตรที่ดับสนิทนะครับสถิติดับสนิทยาวอย่างนี้นะครับจะไม่หลุด จะไม่หลุดซ้อนกันนะครับ สถิตินะตามสถิติที่ผมทำมานะครับมันจะไม่หลุดซ้อนกันนะครับถ้าหลุดแล้วนะหนึ่งครั้งนะครับจะไม่หลุดซ้อนกันอย่างเช่นหก สองอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับผมเอาแค่สองตัวก็ได้เจ็ดและแปดนะครับผมเนี่ยเจ็ดและแปดนะครับ สองตัวนี้ก็ได้เป็นเลขดับนะครับ ถ้าไม่มั่นใจตัวนี้ก็ ปล่อยเลยครับไม่ต้องไปเอาเป็นเลขดับนะครับ นะครับก็แต่ตามสูตรของผมที่ทำมานะครับก็ ถ้าหลุดหนึ่งครั้งแล้วจะไม่หลุดอย่างเช่น หลุดงวดนี้หลุดงวดต่อไปจะไม่หลุดนะครับมันจะ คือสถิติมัน ที่ผมทำมามันไม่เคยหลุดติดกันอย่างเงี้ยนะสมมติหลุดตัวนี้จะไม่หลุดติดกับตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะนะ ครั้งต่อไปผมจะไม่เอาสูตรนี้มานะครับผม เพราะว่ามันหลุดแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็เหลือสี่สูตรที่ดับสนิทนะครับ ทั้งหมดนี้คือเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับผมก็ นะครับสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดนะครับแต่สถิตินะครับผม ผมจะเอาสถิติที่ยังไม่เคยหลุดนะครับมาให้ดูแต่ งวดที่แล้วมันหลุดผมก็เลยเอา ลองมาให้ดูว่า ตามที่ผมพูดอ่ะมันมันจะหลุดหรือเปล่านะครับ มันจะหลุดติดกันหรือเปล่าสองนะครับผมก็ คอยดูนะครับผมสำหรับเลขดับของเราคือเจ็ดและแปดนะครับเอาเน้นๆเลยก็ได้ครับเจ็ดและแปดนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อติดตามนะครับผม ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม